สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านวันนี้พี่ซี ได้เครื่องปิ้งขนมปังอบมาใหม่ก็เลยอยากจะมาลองนะคะ ก็วันนี้จะทำเป็น ไข่ผสมถั่วและผสมชีสแล้วก็ทอดก่อนปุ๊บพอทอดปุ๊บก็เดี๋ยวเอาขนมปังมาแล้วก็ทอดไส้กรอกก็ท็อปด้วยด้านบนมาดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหน อย่างแรกก็เริ่มโดยที่การเปิดเครื่องก่อนนะคะเปิดสวิตช์ก่อนปิ้ง รอให้เครื่องร้อนเนื่องจากเป็น non-stick นะคะแต่ก็พี่ซีก็ยังกลัว ใส่น้ำมันนิดนึงนะ นิดเดียวจริงๆ ปี้กลัวมันติดพอพี่ซีจะทอดไข่ค่ะพี่ซีก็ขย่งขย่งขย่งให้มันทั่วก่อนนะ ทั่วแล้วพี่ซีก็ปิดไฟนะคะเนื่องจากพี่ซีต้องผสมไข่ก่อนปิ้ง นี่นะคะไข่ วันนี้ ทำไปฝากญาตินะคะพี่ซูมกับพี่กวาง เริ่มจากอะไรนี่ปิ้ง นะคะตอกไข่ก่อนนะคะ ตอกลงไปแล้วออกลงไปแล้วนะคะพี่ซีก็ จะใส่ ผักขม ใส่ถั่ว เขียว Sandwich ทำมั่วๆนะคะ มีอะไรที่มันมีประโยชน์ก็ใส่ไปนะคะ แล้วพี่ซีก็จะใส่ ชีสพาร์เมซาน ลงไป ให้มันมีความนัวนิดนึง แล้วก็ตีไข่เข้าด้วยกันค่ะ เครื่องเยอะมากก็ทำให้หลายคนกินนะคะ นี่ ผสมไปเรื่อยๆค่ะจนเข้ากัน มาดูกันนะคะว่าเครื่องเจ้านี่จะทอดไข่สวยไหมเอ่ย พอพี่ซีทอดไข่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาออกมาเพื่อทำเป็น Sandwich ต่อไป โอเค มาดูกันนะคะกดปุ่มก่อน ขยิงขยิงเหมือนเดิมค่ะ พี่ซีซื้อมาในราคา270กว่าบาทนะคะ มาดูกันว่าทอดไข่ได้หรือไม่แล้วก็จะติดตะกระทะไหมนะจ๊ะ โอเคสวยจริงเลยนะ จริง นี่เป็นกระทะแรก ปิดเตา มารอดูกันว่า จะสุกหรือไม่ สนุกสนานค่ะ วันนี้ว่าง อยากลองทำอะไรเล่นๆดู ไหนมาดูดีกว่าว่าเป็นยังไง ช่วยเฮ้ยสุกแล้วนะนะนะพี่ซีไม่กล้าแบบ ไม่ใส่น้ำมันกลัวมันติดกระทะ เฮ้ยปุ๊บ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 แล้วนะคะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ ไข่ถั่วแล้วก็ผักขมแล้วก็ชีสพาร์เมซาน กิ้งไปเอามาก็อยากจะใส่ไส้กรอกไปเลย จะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ ใส่ไปเลย <coughs> ใส่เยอะๆทำกินเอง ไม่ต้องเกรงใจใคร โอเค ยิ่ง นี่นะคะ สภาพตอนไข่สุกสุกแล้วน่ากินจังเลย อีกเป็นอีกอันหนึ่งที่พี่ซีทำค่ะ พอดีมีคนกินหลายคนนะคะ ก็เลยทำหลายรอบนิดนึง เดี๋ยวพี่ซีต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะ เฮ้ยมันยากเหลือเกิน กว่าจะได้ออกนะ ปิ้งเบคอนเล่นๆน่ะนะคะเพื่อนๆ นี่ก็แค่ทำเล่นๆ มันเป็นนวัตกรรมใหม่ของ <laughs> คิดเอาเอง ของปิ้งขนมปัง เห็นไหมเห็นไหมมันสุกมันสุกมันสุก เราทีละนิดทีละนิดนี่สุกแล้วนะไข่ นี่ เห็นไหมเหมือนมาทอดอ่ะเราไม่ต้องไปเที่ยวตั้งกระทะอยู่เนาะเราก็ปิ้งกันอย่างนี้เลย จริงๆอบเลยก็ได้แต่พี่ซีกลัวไม่สุก
ไม่อันนี้มันสุก
พี่ซีอยากลงหมูจริงๆเลยโอ้ <laughs> ว่าสุกหรือไม่ สองชิ้นพอ มาดูกัน นี่นะคะ หมูแล้วก็สุกจนได้ มันก็จะร้อนอ่อนนะเพื่อนๆ เพราะเราใช้ฟิตฟังก์ชัน พอเราใช้ <laughs> ฟิตฟังก์ชันมันก็เลย สุกอ่อนๆ ไม่ได้แบบสุกเร็วๆนะคะ มันก็จะเรื่อยๆ ถ้าคนไม่รีบก็ได้อยู่นะ นี่เรากินหมูสุกนะเนี่ยอุ้ยอบอีกที่นึง นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่เข้าขนมปัง พี่ซีจะทำจนกว่าให้มันเกรียมๆเลย นะคะ ก็จะมี หมูสามชั้น มีคาโบนาร่าไส้พริกนะคะ แล้วก็มีไข่เจียว ไส้กรอกผักขม แล้วก็ถั่วลันเตานะคะ นี่ดูสภาพเลย เดี๋ยวพี่ซีทำส่วนประกอบให้สุกก่อน แล้วจากนั้นพี่ซีจะมาอบขนมปังอีกครั้งหนึ่ง พี่ซีจะใช้3ซอสนะคะ มีสลัดครีม มีซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีไข่แดงเค็มลาวาดิบนะคะ อยากลองใหม่ พี่ซีไม่ได้มาจากบิ๊กซี นี่ก็เป็นขนมปังนะจ๊ะ แล้วก็มีไส้ทั่วไปเลย พี่ซีก็จะบีบ บุ๊บมายองเนสก่อนรอบนึง ปิ้ง ต่อมาก็จะเป็น ซอสมะเขือเทศปิ้ง ต่อมาอันนี้พิเศษนิดนึง ไม่เคยใช้มาก่อน อุ๊ย ไม่ได้เปิดฝาขวดเลย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ น่าจะมันๆแหละ ซอสไข่ลาวาดิบ แป๊บสักครู่นะคะ นี่ ออกไข่แดงเค็ม 3 ซอสเลยพี่ซีให้ไป นี่ ปิ้ง จะใส่ซอสอะไรก็ได้นะคะ ตามใจ แต่ว่ามีอะไรพี่ซีก็ใส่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 นะจ๊ะ จากนั้นพี่ซีก็จะวาง แป๊บหนึ่ง อี ลงไปก่อน ยิงยิงยิง แล้วก็คาโบนาร่าไส้พริก อุ้ย ไส้ทะลักไหมเนี่ย เหมือนจะไส้ทะลักนะคะ พี่ซีไม่ใส่เบคอนดีกว่า มันดูมันเยอะแล้วอะนะ เดี๋ยวค่อยใส่ตัวอื่น จากนั้นพี่ซีก็ เลื่อนนิดนึง แล้วก็โปะขนมปังลงไป เฮ้ แล้วก็เอาไปอบกันนะจ๊ะ มาดูกัน เอ้ย น้องหมีมาแล้ว จ้าคือผลลัพธ์ของ Sandwich ของเรา มีน้อย Sandwich ของเราเอง อันนี้ไส้ทะลักนะจ๊ะ
ไม่ใส่เสื้อเขา